สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 24 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเขียนโดยสารส้มครับเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันนี้หัวข้อที่สารส้มให้เอาไว้คือ ผู้ว่ากทมคนใหม่กับความต่อเนื่องของการพัฒนา เริ่มต้นอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้นี่นะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้แสดงความยินดีกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้รับความไว้วางใจ จากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเลือกให้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมที่จะร่วมทำงานกับนายชัชชาติและก็ทีมงานทุกคนนะครับเพื่อทำการขับเคลื่อน และก็พัฒนาอะไรที่เป็นผลดีมีประโยชน์กับชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยรัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนตามที่รัฐบาลเองก็มีนโยบายชัดเจนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครให้ดียิ่งขึ้นต่อไป นายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำนะครับว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่ว่าใครจะมาจากพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ ตนในฐานะนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกคนโดยยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีธนกรวังบุญคงชนะก็เปิดเผยบอกว่าประการที่1ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ งานพัฒนามากมายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกทมก็เป็นโครงการที่ทำให้กทมน่าอยู่ในระยะยาวอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นการเอาสายไฟฟ้าลงดินการพัฒนาคลองต่างๆบ้านที่มั่นคงปลอดภัยริมคลองสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวโครงข่ายระบบรางรถไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้น ธนกรบอกว่าบางโครงการเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับบางโครงการก็กำลังจะเปิดให้บริการในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แหละครับแล้วก็อีกหลายโครงการเนี่ยก็จะทยอยเสร็จในอีกไม่กี่ปีเช่นกันงานเกือบทั้งหมดเนี่ยสำเร็จได้ก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐบาลนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ โครงการพัฒนาทั้งหลายเนี่ยจะราบรื่นหรือไม่ จึงต้องขึ้นอยู่กับ2ฝ่ายด้วยกันคือฝ่ายของผู้ว่ากทมคนใหม่นายชัชชาติและฝ่ายของรัฐบาลก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เอาละครับในทางกฎหมายเนี่ยนะครับผู้ว่ากทมต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของกระทรวงมหาดไทยโดยตรง อะไรที่รัฐบาลเห็นว่าเป็นนโยบายที่ดีมีโครงการลงไปให้กทมดำเนินการและผู้ว่ากทมขัดขืนเตะถ่วงเกียร์ว่างหรือมีคำสั่งฝ่าฝืนคำสั่งก็ถูกลงโทษได้และก็ถูกปลดได้เช่นกันแต่ ในทางตรงกันข้ามครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยถ้าในอนาคตรัฐบาลสั่งให้ผู้ว่ากทมทำจนเกิดความเสียหายขึ้นมามีปัญหาเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยผู้ว่ากทมจำยอมฝืนทำตามไปก็เหมือนกับสมัยโครงการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงนั่นแหละครับ อดีตผู้ว่าอภิรักษ์เนี่ยเข้ามาดำเนินการทีหลังนะครับแต่สุดท้ายระดับรัฐมนตรีในรัฐบาลที่กำกับดูแลก็มีความผิดส่วนอดีตผู้ว่าอภิรักษ์สุจริตย่อมเป็นเครื่องคุ้มครองศาลยกฟ้องเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ ประการที่3ครับเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นโครงการดีประเทศชาติและชาวกทมได้ประโยชน์เนี่ยจึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่เดินต่อนะครับ แต่ถ้าโครงการใดก็ตามถ้าหากว่ามีการทุจริตก็เป็นเรื่องที่ผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ยสามารถตรวจสอบสามารถกลั่นกรองได้ตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมโดยต้องไม่กลั่นแกล้งใครให้ได้รับความเสียหายอันนี้เป็นเรื่องที่ พึงกระทำประการที่4ครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับโครงการใหม่ที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ประกาศเป็นนโยบายเอาไว้200กว่าข้อเนี่ยนะครับก็มีทั้งเรื่องที่ทำได้สำเร็จโดยลำพังกทมเอง ประการที่4ครับ นอกจากนี้โครงการใหม่ที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ประกาศเป็นนโยบายเอาไว้200กว่าข้อเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งเรื่องที่ทำได้สำเร็จโดยลำพังกทมเองแต่ว่ามีหลายเรื่องจะต้องประสานกับหน่วยงานที่อยู่นอกเหนือการสั่งการของกทมซึ่งหน่วยงานอื่นก็อาจจะมีเหตุผล อาจจะมีข้อจำกัดแล้วก็อาจจะมีความจำเป็นในด้านอื่นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างครับ การเพิ่มรถเมล์สายหลักและสายรองราคาถูกและราคาเดียว เรื่องการทบทวน BRT เพื่อพิจารณาการดำเนินโครงการ เรื่องพิจารณาเดินเรือเพิ่มตัวเลือกเชื่อมต่อการเดินทางเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวประชาชนต้องได้ประโยชน์สูงสุดเรื่องการนำร่องพัฒนาคลินิกสุขภาพเพศหลากหลายเรื่องเทศกิจผู้ช่วยจราจรเรื่องการเสริมศักยภาพสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หาความเป็นไปได้ในการเพิ่มสะพานแห่งใหม่ เรื่องกรุงเทพเดินได้พัฒนาทางเดินเท้าคุณภาพ 1,000 กิโลเมตรเรื่องเรียบคลองเดินได้ปั่นปลอดภัยทางเลียบคลองคุณภาพเรื่องการดึงอัตลักษณ์สร้างเศรษฐกิจ50ย่านทั่วกรุงเทพเรื่องการขึ้นทะเบียนผู้ค้าแผงลอย พร้อมกับติดตามการดำเนินการเรื่องการปลูกต้นไม้ล้านต้นสร้างพื้นที่สีเขียวแล้วก็กำแพงกรองฝุ่นทั่วกรุง เรื่องเรียนฟรีชุดฟรีไม่มีเก็บเพิ่มเรื่อง after school program เรียนเล่นหลังเลิกเรียนเรื่องเพิ่มสวัสดิการครูให้เหมาะสมเรื่องการเพิ่มประปาหัวแดงโดยเฉพาะเขตที่อยู่อาศัยหนาแน่นเรื่องสายสื่อสารลงดินไม่ซ้ำซ้อนสะท้อนต้นทุนไม่กระทบประชาชนเรื่องโปร่งใสไม่ส่วยเรื่องสวน15นาทีทั่วกรุงเรื่องพิจารณาให้นำสัตว์เลี้ยงไปออกกำลังกายในสวนของกทมได้เรื่อง12เทศกาลตลอดปีทั่วกรุงเทพเรื่องกรุงเทพมั่นใจปลอดภัยโควิดเรื่องตลาดนัดชุมชนตลาดนัดเขตเรื่องเปลี่ยนศาลาว่าการและลานคนเมืองสู่พิพิธภัณฑ์เมืองกรุงเทพและพื้นที่สร้างสรรค์ เรื่องจัดชุดปฏิบัติการสำรวจตรวจตราคนไร้บ้านและขอทานในเมืองเรื่องรถขยะไซส์เล็กเข้าใจเมืองเข้าถึงบ้านเรื่องขยายโครงการโรงพยาบาล 10,000 เตียงเรื่องสนับสนุนการพัฒนาที่อยู่อาศัยตามแนวคิดบ้านมั่นคง การเพิ่มสวัสดิการของพนักงานเก็บและขนขยะการขุดลอกและทำความสะอาดท่อระบายน้ำ 3,000 กิโลเมตรเรื่องการกวดขันจับปรับการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำอย่างจริงจัง น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยฟรีทั่วกรุงสร้างลิฟต์รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สองฝั่งถนนครบทุกสถานีห้องน้ำสาธารณะที่ดีในพื้นที่สาธารณะนำร่องผ้าอนามัยฟรีผู้ว่าเที่ยงคืนสนับสนุนการใช้ชีวิตและเศรษฐกิจกลางคืนเพิ่มเงินสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชนและการปรับให้เป็นรายปีบัตรคนพิการจุดเดียวจบทุกโรงพยาบาลสังกัดกทม.นี่เป็นประการที่4ประการที่5ครับ ผู้ที่ใช้นามว่าชัยมหาชัยเนี่ยนะครับได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่าขอลงเป็นหลักฐานก่อนเลยครับเผื่อในอนาคตจะเคลมกันไม่ได้ข้อ1ธันวาคมปี 2564 นะครับ AMR ได้ลงนามนำสายไฟลงดินในกทม.มูลค่าทั้งหมด 469 ล้านบาท วางกำหนดเอาไว้ภายในระยะเวลา 1,000 กับอีก 80 วันโดยจะดำเนินการนำสายไฟฟ้าแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย ลงดินจากสุขุมวิท 81 ถึงแบริ่ง โดยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้ว่าอัศวินอัปเดตการนำสายไฟฟ้าลงดินไปแล้วกว่า 133,050 เมตรในเส้นทางทั้งหมด 21 เส้นทางด้วยกัน ข้อ 2 ครับ อาทิราชปรารภพหลโยธินลาดพร้าวถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระราม 9 รัชดาภิเษกถึงถนนอโศกถนนพระราม 4 ถนนพระราม 3 ถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนวิทยุถนนนานาเหนือและก็ถนนชิดลม ข้อ 3 ครับโดยในขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการอีกกว่า 20 เส้นทางด้วยกันระยะทางกว่า 250 กิโลเมตร แล้วก็วางแผนในการเปลี่ยนสายสื่อสารของกทม.ภายในเวลาอีก 3 ปีนะครับโดยจะมีกรุงเทพธนาคมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการอีก 2,228 กิโลเมตรกับอีก 7 เมตร ข้อ 4 ความจริงพวกโครงการต่างๆเนี่ยมันก็เดินหน้าไปตามแผนเดิมเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีชมพูรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ตั้งแต่ปี 37 ปี 39 คสช.ก็ทำมาต่อเนื่องแล้วก็สร้างในปี 59 เป็นต้น ข้อ 5 เท่ากับว่าจากนี้ไป 3 ปีนะครับถ้ามีสายไฟลงดินทั้งหมด แปลว่าไม่ใช่ผลงานคุณคนใหม่แต่อย่างใดนะครับ สารส้มก็เลยสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าสุดท้ายคนกทมเนี่ยก็ต้องช่วยกันติดตามการทำงานของผู้ว่ากทมคนใหม่นะครับ จะต้องทำเพื่อคนกทมทุกกลุ่มต้องเป็นอิสระจากพรรคการเมืองและที่สำคัญครับผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ยจะต้องเป็นอิสระจากนักโทษหนีคดีอย่างแท้จริงด้วยนะครับ